นี่อยู่กับลุงเสือครับ จะพาไปไหนครับ ไปหาปลาครับ ต่ออีโง่ไว้
หาปลาครับ ต่ออีโง่ไว้
3 วันแล้ว ยังไม่ได้ดูเลยครับ เดี๋ยวก็เราจะพาไปดูครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนลงไปเอาเอง ให้ป๋าเสือถ่ายคลิปข้างบน ดูครับต้นสัก แม่นบ่ ต้นสักเนาะ ดูครับ
สวยงามมากครับ
สวยงาม ตามท้องเรื่อง เดี๋ยวเก็บขี้เหล็กไปด้วยครับ มันมีแนวต้มอยู่วันนี้ นั่นไง 4-5 วันแล้ว อู้ ปลามันบ่อนเต็มอยู่น่ะ เน็ตบ่เบิ่ง ข้างกลางนะ เอา เดี๋ยวผมจะเป็นคนลงไปเอานะครับ ป๋าเสือถ่ายคลิป พูดไปด้วย
อ๋อครับ กำลังจะลงไปดูครับ
ได้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน
ได้ไม่ได้ เดี๋ยวลุ้นกันครับ เดี๋ยวลุ้นกันครับ
เราจะได้
ต่อไว้ 3 วันแล้วครับ 3 วันแล้ว
3 วันจะได้ปลาช่อนใหญ่หรือจะได้เหี้ยว กินน้ำอยู่บ้าน <laughs> ชุ่มคอวัยรุ่น ครับ เดี๋ยวเอาพาลงไปเอาเลยครับ
ครับ ครับ ลงไปเอาแล้วครับ นี่ครับ ลงไปดูเลยครับ บ่อลงไปดูแล้วครับ ครับผม ครับผม ลงไปดูแล้วครับ ว่าจะถูกไหม เอาแล้วครับ ลงไปดูแล้วครับ ครับ ครับ ถูกไหมครับ ถูกเต่าบ่ เอาแล้วครับ ถูกเต่าแล้วครับ เอา จะเอาทำยังไงกินครับเต่า จะเอาขึ้นได้ไหมครับเต่า ไม่มี ลองดูปลาก่อนครับ อู้ ถูกเต่าหรือถูกปลาครับ อู้ ถูกเต่าครับ ห้าตัวเลยครับเต่า ทำยังไงกินครับเต่า เอาไปปล่อยไหมครับ ลองดูครับ จะถูกปลาไหมครับ คอยดู คอยดูครับ ลองดู ลองดูครับ เอาครับ ยกดูก่อนครับ ยกแล้วครับ ยกแล้วครับ มีอะไรถูกบ้างครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ลุ้นกันครับ ลุ้นแล้วครับ ลุ้นแล้วครับ จะมีอะไรถูกครับ จะมีอะไรถูกมั่งครับ เอาครับ ลุ้นครับ ลุ้น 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 ลุ้นแล้วครับ ลุ้นแล้วครับ อ้าว ยกขึ้นมาแล้วครับ จะถูกกี่ตัวครับปลา เอาละครับ ยกขึ้นมาแล้ว เอาแล้วครับ มีอะไรถูกบ้าง
ไม่มีปลาเลยครับ เต่าครับ
อ๋อ มีเต่ากี่ตัวครับ
อีก 10 ครับ
อู้ มีแต่เต่า
ปลาไม่ถูกครับ
ถูกเต่าครับ <laughs> อู้ มีแต่เต่าครับ อู้ อู้ย
กินได้ไหมเนี่ย มีแต่ปล่อยครับ
อู้ มีแต่เต่าเลยครับ ทำยังไงกินครับ ตายยังครับ
ตายแล้วครับ
อู้ ตายหมดเลยครับ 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 ตาย
หายครับ
ไม่เหลือ
ก็ฝากดูคลิปต่อไปนะครับ ไม่ได้ครับ แห้วครับ ต้องปล่อยมันครับ เต่าครับ ดูครับสภาพหมายครับ ฝากชมคลิปหน้าครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กับบ่าวเสือ
ครับผม
สวัสดีครับ